โรมัน กอนซาเลซ เตรียมบินไปเชียร์มูราตะเสาร์นี้ พร้อมเจรจาการชกไฟหน้าของเขา โดยทาง LPN สื่อชื่อดังของนิการากัว ได้เปิดเผยว่านักชกหนุ่มใหญ่ ที่กำลังจะมีอายุ 35 ปี ในอีก 2 เดือนข้างหน้า เขากำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น โดยมีจุดมุ่งหมาย 2 ประการคือ อย่างแรก เขาจะเข้าไปเชียร์เรียวตะ มูราตะ Super World Champion WBA รุ่นมิดเดิลเวทชาวญี่ปุ่น เพื่อนร่วมสังกัดไทเก้นโปรโมชั่น ที่จะขึ้นชกล้มแชมป์กับ 3G เกนนาดีโกลอฟกิน แชมป์โลก IBF และ IBO รุ่นเดียวกัน ชาวคาซัคสถานที่ไซตามะซูเปอร์อารีนา ส่วนประการที่ 2 และน่าจะเป็นเหตุผลหลักนั่นก็คือ ทาง LPN อ้างคำบอกเล่า ของทางเบอร์นาโด ปิราติ คอลัมนิสต์มวยโลกชื่อดังของนิการากัวที่บอกว่ากอนซาเลสนั้นไปญี่ปุ่นคราวนี้ ก็เพื่อจะไปเจรจากับคุณอาคิฮิโกะฮอนดะ นายใหญ่ของไทเก้น ในเรื่องของการชกไฟต์ต่อไปของเขา ซึ่งจะเป็นการชกชิงแชมป์โลก รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ WBO กับทางคาซึโตะโยกะ ในช่วงปลายปีนี้ หรืออาจจะเป็นวันสิ้นปีก็ได้นั่นเอง